สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับกลองไฟฟ้า Unlock Series Lightning นะครับ และรุ่นที่อยู่ตรงหน้าของผมนี้ก็คือ Lighting One Mini โดยจุดเด่นของกลองไฟฟ้าของ Unlock รุ่นนี้นะครับ เขาจะออกแบบให้ได้ feeling สมจริงกับกลองเวลาที่คนตีเนี่ยให้ได้มากที่สุดนะครับ รวมถึงเรื่องฉาบต่างๆ ที่เขาทำ touching มาให้คล้ายกับฉาบจริงนะครับแล้วก็ขนาดที่ใหญ่พอสมควร เอกลักษณ์ของเขาและจุดเด่นของเขาก็เป็นในเรื่องของตัว body กลองและฮาร์ดแวร์ต่างๆ ที่เขาให้มาจัดเต็มพอสมควรเลยสำหรับ Unlock Drum รุ่นนี้ครับ ประกอบไปด้วย snare นะครับ tom หนึ่ง tom สอง และก็ floor tom นะครับ ฉาบจะมีทั้งหมด สาม ใบ และก็ Real Hi Hat ที่อยู่ตรงหน้านี้ ชุดนี้เป็นชุดเริ่มต้นสำหรับคนที่อยากจะตีกลองไฟฟ้า แล้วก็ในงบประมาณที่พอจับต้องได้ และอยากได้ feeling เหมือนตีกลองจริง เอาไปตั้งที่ไหนก็ดูสวยงาม และฟังก์ชันโมดูลที่ให้มาครบพร้อมซ้อม และก็การใช้งานในแบบโปรแบบมืออาชีพด้วยครับ